นี่ก็เลทมาตั้ง2 ชั่วโมงแล้วนะคะติดต่อก็ไม่ได้อะ คุณวิอาจจะไม่มาแล้วก็ได้นะคะ
เขาเสี่ยงมาหาคุณแบบนี้ ดูเหมือนเขาอยากจะเจอผมมาก นี่เราก็รอมาตั้งนานแล้ว รอต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน
นี่มัน2 ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่มากันอีกเหรอ
นั่นสิครับ
คุณวิอาจจะกลัวเปลี่ยนใจไม่มาแล้วก็ได้นะครับ
แล้วจะทำยังไงต่อล่ะคะ
ถึงเขาจะไม่มาวันนี้ ยังไงเขาก็ต้องหาทางติดต่อคุณปฏิหาร กับคุณอรุณดาอีกแน่ แต่คุณสองคนไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดตำรวจนอกเครื่องแบบไว้คอยประกบคุณทั้งสองคน แล้วถ้าคุณวิปรากฏตัวเมื่อไหร่ ก็สามารถจับตัวได้ทันทีครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ หากมีความคืบหน้ายังไงเนี่ยแจ้งผมได้เลยนะครับ
ค่ะ แต่คุณวิเขานัดฉันจริงๆนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ ปกติรูปคดีแบบนี้คนร้ายมีสิทธิ์ที่จะหนีไหมครับ
ก็เป็นไปได้นะครับว่าคนร้ายอาจจะหนีไปแล้วแต่ทุกอย่างต้องดูจากหลักฐานและพยานอีกทีหนึ่งครับ
ถ้ามีอะไรผมจะรีบติดต่อไปครับ
ได้ครับยินดีครับ
คุณคะ นั่นอะไรอะคะ
นี่เป็นรถคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะนี่คราบเลือดนี่คะ
ถ้างั้นเปิดเลยครับ คุณใจเย็นครับ เก็บหลักฐานไว้นะ